คิมูระเนี่ยคือผมอยากให้แบบมันเล็ดไประดับโลกนิดนึงอ่ะแต่มันยังคงอยู่แบบเป็นยังคงยังไว้แชมป์รายการก่อนนะฮะตัวละครนี้จริงๆแล้วดุนเดิมเลยเนี่ยจะเป็นมวยวงนอกนะครับแต่เราอาจจะเห็นเขาแลกหมัดบ่อยหรือไปเดินบวกกับผู้ชกอย่างเดียวเนี่ยอันนี้มันก็น่าจะเป็นไฟที่มันเอาฮาเฉยๆนะทุกคนแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นมวยวงนอกนั่นแหละนะครับผมแต่มันจะมีไฟหนึ่งครับที่คิมูระเนี่ยคือจำเป็นจะต้องแบบมาสู้วงในเลยนะคือจะถนัดไม่ถนัดก็ต้องทำนะเพราะว่าไฟนั้นเนี่ยถ้าไม่สู้วงในเนี่ยคือสู้ไม่ได้เลยจริงๆก็คือไฟที่คิมูระเนี่ยชิงแชมป์ญี่ปุ่นรุ่นไลท์เวทกับมาชิบะนั่นเองครับผมโอ้โหเป็นไฟที่ตราตรึงใจมากนะไฟนั้นคือถ้าเล่นวงนอกในตอนนั้นเนี่ย flicker ยับของมาชิบะเนี่ยจะทำให้คิมูระแทบจะเล่นอะไรไม่ได้เลยนะฮะต้องค่อยๆหลบค่อยๆหลบค่อยๆหลบแล้วก็พุ่งเข้ามาต่อยลำตัวของมาชิบะนั่นเองแต่ผ่านไฟนั้นมาได้เนี่ยก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับผมว่าคิมูระเนี่ยจะกลายเป็นนักมวยที่สามารถต่อยได้ทั้งวงในแล้วก็วงนอกเลยนะฮะ stat อะ stat ของเขาผมมองว่าทั้งความเร็วพลังหมัดกำลังอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันในตอนนั้นนะถ้าวัดจากที่สู้กับมาชิบะนะฮะผมว่าเยอะกว่ามาชิบะประมาณนิดนึงอ่ะเอ้ยความเร็วต้องยกให้มาชิบะมากกว่าสี่นะครับผมเป็นหมัด flicker นะฮะก็เป็นกำลังกับด้านพลังหมัดนั่นเองเนาะสังเกตจังหวะที่พุ่งเข้าชนกันแล้วก็การดันกันในประมาณเนี้ยไอ้มาชิบะเนี่ยมันจะได้แบบรูปร่างนะผมได้เปรียบรูปร่างแบบแทบทุกคนที่ชกด้วยเลยนะครับประมาณแบบอารมณ์แบบพี่นาบิวนะผม Dragon Fist Blow ครับผมหมัดประจำตัวนะถ้าพูดถึงลักษณะหมัดมันแบบตรงๆเลยนะผมก็คือหมัด overhand นี่แหละครับผมไม่มีอะไรมากนะแต่การจะใช้งานเนี่ยคือคิมูระจะต้องพุ่งเข้าไปในวงในครับแล้วก็ต่อยลำตัวคู่ต่อสู้รัวๆเลยนะจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยมัวแต่โฟกัสที่ลำตัวนะผมจะมัวแต่บล็อกลำตัวอยู่นะฮะพอการ์ดที่หน้าตกเนี่ยคิมูระก็จะทำการอัด Dragon Fist Blow ไปเต็มหน้าเลยนะผมแล้วตัดไปช่วงท้ายๆครับผมก็คือช่วงแบบใกล้ๆจากปัจจุบันนะผมคือไม่รู้ว่าอาจารย์เนี่ยแกอยากจะ buff ขึ้นมาหรือยังไงก็ไม่รู้นะโอ้โห reflex กับ speed นี่ boost มาเต็มที่นะฮะจากไฟที่ต่อยกับจุนเปนะผมในตอนนั้นเป็นการกำเนิดเออคิมูระร่างไซตามะนะฮะจุนเปนี่ได้แต่บล็อกหลบหนีนะฮะจะต่อยสวนคิมูระนี่ไม่โดนเลยนะคิมูระคือแบบบุกเดินไล่ไปด้วยหลบไปด้วยโอ้โหมึงเป็นใครเนี่ย
เฮ้ยหรือจุนเปมันกากเฉยๆวะ
คือ